อ่วยชิ้นไปต้องพัดพวกเราหนาวแ่าังไงฉันว่ากันกินท้าก็สาคัญนะแท้ในข้อดีที่กำจัดหมดแล้วขนาดข้อนข้อล่างจักัทงดาขวาที่ฮ้ยขนสัตว์หมดแล้วมีน้ำทีน้เดียวชื่อกันกินท้าวก็สาคัญฉันกินให้หมดเรียงตัวไปดูสไป